นะคะ <laughs> ข่าวแรกวันนี้ค่ะจะเป็นข่าวของพิธีประกาศและก็มอบรางวัลโครงการเรื่องดีๆที่บ้านเราค่ะซึ่งงานนี้นะคะก็มีน้องๆนั้นได้รับรางวัลกันมากมายเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ มีผลงานอะไรบ้างไปชมพร้อมๆกันเลยนะ
ค่ะ ค่ะนี่ก็เป็นผลเรื่องของการประกาศและมอบรางวัลนะคะสำหรับงานประกาศประกวดงานเขียนและกิจกรรมศึกษาเรียนรู้ด้านวรรณศิลป์ในโครงการเรื่องดีๆที่บ้านเราค่ะโดยงานนี้นะคะทางสำนักงานศิลปวัฒนธรรมร่วมสมัยราชดำเนินจัดขึ้นเป็นครั้งที่3ค่ะซึ่งปีนี้ก็มีผลงานส่งเข้าประกวดถึง335รางวัลผลงานค่ะ
ค่ะ
แบ่งเป็นการประกวด4ระดับด้วยกันนะคะคือระดับประถมศึกษามัธยมศึกษาอุดมศึกษาและก็ประชาชนทั่วไปค่ะ
ค่ะ ค่ะ
โดยรางวัลชนะเลิศในระดับประชาชนทั่วไปนะคะก็ได้แก่คุณเสนีชอบงามค่ะจากเรื่องตอบข้อสงสัยของเพื่อนใหม่เลขที่25ค่ะ ขณะที่รางวัลชนะเลิศระดับอุดมศึกษานะคะก็ได้แก่ เรื่องสั้นเรื่องบูดูรสลักของ น้องอาริฟแปฮออีแลจากมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ค่ะ ขณะที่รางวัลชนะเลิศระดับมัธยมศึกษานะคะก็ได้แก่เรื่องจุดเล็กๆสู่รากฐานอันมั่นคงของน้องโซเฟียลือแมจากโรงเรียนเบญจมราชูทิศจังหวัดปัตตานีค่ะและรางวัลชนะเลิศระดับประถมศึกษานะคะก็ได้แก่เรื่องข้าวแกงไก่ทอดผลงานเขียนของเด็กหญิงจิราวันเวียงหงโรงเรียนวัดคลองหยอดจังหวัดสงขลานั่นเองค่ะซึ่งน้องจิราวันนะคะหรือว่าน้องชูชูนั้นบอกว่าผู้
ค่ะ
เล่าให้ฟังค่ะเกี่ยวกับเรื่องของการที่เป็นแรงบันดาลใจในการเขียนเรียงความเรื่องข้าวแกงไก่ทอดซึ่งเป็นเมนู
ค่ะ
อำเภอเป็นเมนูประจำอำเภอเทพา
ค่ะ
ประจำตำบล
จังหวัดสงขลา
ประจำอำเภอ
ซึ่งเป็นบ้านเกิดนะคะก็เล่าให้กับทีมงานฟังแบบด้วยความสุขจนทีมงานบอกเราเลยนะคะว่าขณะที่ฟังน้องเล่าเรื่องเนี่ย
ค่ะ
ถึงกับหิวตามไปเลย
โอ้โห อยากจะไปฟังซะแล้วค่ะเดี๋ยวให้น้องมาเล่าให้พวกเราฟังสดๆตอนนี้เลยดีกว่านะ
ทุกวันเสาร์อาทิตย์อะค่ะพ่อแม่จะพาไปเที่ยวที่ตลาดนัดเทพาค่ะแล้วก็เห็นพ่อค้าแม่ค้าเขาขายข้าวแกงไก่ทอดค่ะแล้วก็เลยหยิบเรื่องนี้ขึ้นมาเขียน สมัยก่อนรถไฟจะไม่ใช้น้ำมันดีเซลค่ะจะใช้เชื้อเพลิงด้วยไม้ฟืนแล้วก็ทีนี้ รถไฟเขาจะจอดเติมเชื้อเพลิงอยู่นานแล้วก็มีเวลาเหลือเยอะคนจึงลงไปซื้อข้าวแกงไก่ทอดมาทานบนรถไฟค่ะ พอสมัยนี้รถไฟจะใช้น้ำมันดีเซลค่ะแล้วก็ไม่ค่อยมีเวลาเท่าไหร่ แม่ค้าพ่อค้าก็จะขึ้นมาขายตามตู้เสบียงค่ะ ก็อยากให้ไปเที่ยวที่อำเภอเทพากันเยอะๆอาหารประจำตำบลประจำอำเภอค่ะ
นั่นนะคะก็เป็นเรื่องของน้องชูชูนะคะ แต่ว่ามาที่น้องลิฟกันบ้างดีกว่าค่ะนายอาริฟแปฮออีเลนะคะ ซึ่งเป็นหนุ่มไทยเชื้อสายมุสลิมวัย 22 ปีเนี่ยก็เป็นเจ้าของรางวัลชนะเลิศระดับอุดมศึกษาที่มีบ้านเกิดอยู่ในจังหวัดปัตตานีค่ะ
ค่ะ
ซึ่งเขานะคะใช้ภาษาไทยเป็นภาษาที่2ในการสื่อสารในชีวิตประจำวันของเขา
ค่ะ
แต่เขาก็บอกว่าภูมิใจมากๆเลยนะคะ ในศิลปวัฒนธรรม ศาสนาแล้วก็ประเพณีที่ดีงามงดงามของพี่น้องชาวไทยมุสลิมมากเลยซึ่งนี่แหละค่ะก็เป็นอีกหนึ่งแรงบันดาลใจในการเขียนผลงานชิ้นนี้ขึ้นมาค่ะ
ใช่ เนี่ย ถ้าไม่จำเป็น
ไปฟังเสียงเขาเลยค่ะ
ไม่ค่อยออกจากบ้านอะไรเงี้ยยกเว้นจำเป็นจริงๆก็จะออกไป พ่อแม่เป็นห่วง
เราเรียนเราอะไรปกติได้โดยที่แบบเรา
ก็คือผมอยากจะทราบอะไรนะ การแสดงความรักของคน สมัยก่อนเป็นยังไงนี่คือความอยากรู้อยากเห็นของเรานะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ได้ก็คือ หนัง เรื่องหนึ่งจากประเทศอินโดนีเซียครับเกี่ยวกับ เรื่องความรักอะไรอย่างเงี้ยผมดูแล้วผมรู้สึกประทับใจแล้วก็ลองผมมาสร้าง ที่เรียนปริญญาโทคือตัวพระเอกนะฮะไปเรียนปริญญาโทที่ประเทศอียิปต์นะครับซึ่ง ผู้ชายส่วนใหญ่คนมุสลิมที่อยู่ใน3จังหวัดนะฮะที่ไม่ได้เรียนสามัญก็คือที่เรียนปอนโดยตรงเนี่ยถ้าเขาจบม.6 แล้วเขาจะไปเรียนต่อส่วนใหญ่ก็จะไปประเทศอียิปต์ ส่วนใหญ่แต่ว่าความรู้จริงๆที่ได้เรียนมาไม่ได้ใช้สักเท่าไหร่นะ ผมคิดว่าชนบท ส่วนใหญ่ยังขาดคนที่ทำหน้าที่นี้อยู่มากผมก็เลยเอาบทบาทของพระเอกเนี่ย เอาความรู้ที่ได้มาจากเอามา
ค่ะใช่
ใช่ครับเอามา เอามาเลยครับฟื้นฟูความรู้ในสังคมด้วยการปูพื้นฐานตั้งแต่เด็กๆครับ
เน้นย้ำ
เราต้องเข้าใจนะครับว่าบางทีเนี่ย โอกาส และพื้นที่ที่เขาจะได้สำแดงออกถึงการรู้จักตัวเองถึงความภาคภูมิ ในราก ของสังคมของเขาเองบางที ซึ่งเป็นการทำความรู้จักตัวเขาเองนะสังคมเขาเองนะ บางทีเขาไม่มีโอกาสแต่โครงการนี้ให้โอกาสเขา ในการที่ทำให้เขา เมื่อถ้าบังเอิญเขาเป็นเด็กที่ได้รับรางวัลเขาจะจำว่าครั้งหนึ่งในชีวิตเขาเคยทำเรื่องนี้ความภาคภูมิที่เกี่ยวกับสมมติผมยกตัวอย่าง ว่าเด็กน้อยคนหนึ่งเขียนเรื่องไก่ทอด เมืองเทพาอย่างเงี้ยโอ้โหทั้งที่แกรู้สึกว่าแกไม่เคยกินด้วยซ้ำไปอาจจะนะแกเป็นเด็กบ้านนั้นแหละแต่ปรากฏว่าพอทำเรื่องนี้เนี่ยแกอาจจะไปทางช่วยให้แกทำไปภาคภูมิในรากเหง้าของแกภาคภูมิในอำเภอเล็กๆของแกภาคภูมิในท้องถิ่นของแกแล้วก็เราก็พบและสังคมทั่วไปก็พบได้ว่าอ๋อของดีมันมีอยู่ทั่วนี่ในสังคมไทยในอำเภอเล็กๆในอะไรก็แล้วแต่เพราะฉะนั้นมันเป็นผลทั้งด้านตรงและด้านกลับนะทางด้านตรงคือได้กับเด็กแน่ๆอยู่แล้วความภาคภูมิใจความรู้จักรากเหง้าตัวเองความอะไรต่างๆนานานี่แหละครับคือการสร้างคุณภาพของประชากร
ค่ะสำหรับโครงการเรื่องดีๆที่บ้านเรานะคะก็จัดขึ้นเป็นปีที่ 3 ค่ะโดยสำนักงานศิลปวัฒนธรรมร่วมสมัยกระทรวงวัฒนธรรม เพื่อนำเสนอความคิดความรู้สึกแล้วก็ทัศนคติของเยาวชนใน 5 จังหวัดชายแดนภาคใต้นะคะคือจังหวัดสงขลาสตูลยะลาปัตตานีและนราธิวาสค่ะซึ่งก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีนะคะที่ประชาชนทั่วไปนั้นจะได้ทำความรู้จักเข้าใจแล้วก็ซึมซับความรู้สึกของผู้คนใน 5 จังหวัดชายแดนภาคใต้จากมุมมองของคนในท้องถิ่นโดยตรงค่ะอย่างที่น้องๆถ่ายทอดออกมาเป็นเรื่องสั้นความเรียงต่างๆนี่ก็จะทำให้เราได้เห็นมุมมองอีกมุมหนึ่ง
ค่ะ
อย่างเช่นน้องชูชู
ค่ะ
เรื่องของข้าวแกงไก่ทอด
ค่ะ
ที่ภาคใต้
ค่ะ
ตามเขาเรียกอะไรนะคะปกติแล้วเนี่ยเนื่องจากว่ารถไฟมันจะเป็นรางรถไฟใช่ไหมคะเวลารถไฟมาจอดเทียบท่าสมัยก่อนเนี่ยคนก็จะลงไปซื้อข้าวแกงกัน
ค่ะ
แล้วก็ไก่ทอดที่นั่นก็จะเด่นมากแต่ปัจจุบันอย่างที่น้องบอกก็คือว่าตอนนี้แม่ค้าแม่ขายก็จะต้องแบบใส่กล่องขึ้นมาขายบนรถไฟ
อืม ค่ะ
อาจจะทำให้เขาเรียกอะไรคะวัฒนธรรมอาจจะเปลี่ยนไปนิดนึงแต่จะบอกว่ารสชาติข้าวแกงไก่ทอดก็ยังคงอร่อยเหมือนเดิม
พูดแล้วชักหิวอีกแล้วนะคะเนี่ยทำให้หิวไม่แพ้น้องจิราวัลย์เลยนะคะ
จะหิวใช่ไหม
เมื่อกี้นี้แต่ใช่อย่างที่บอกว่าผลงานเนี่ยนอกจากดีมากๆ
เห็นภาพกันเลย
ก็คือจะได้เห็นว่าน้องแต่ละคนเนี่ยภาคภูมิใจในวัฒนธร่รมของตัวเองในรากเหง้าของตัวเอง
ค่ะ ใช
แต่ที่น่าสนใจก็คือว่าจะได้เห็นแรงบันดาลใจของน้องๆด้วยว่าแต่ละคนเนี่ยได้แรงบันดาลใจมาหลากหลายที่เลย
ค่ะ
ซึ่งแรงบันดาลใจเนี่ยอยู่รอบตัวของเราเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
และเป็นสิ่งที่จะทำให้เราเริ่มต้นทำอะไรสักอย่างหนึ่งก็คือต้องมีแรงบันดาลใจก่อนนะคะ
ใช่ค่ะ
แต่แรงบันดาลใจหาได้ที่ไหนรอบตัวเลยเล็ก ๆ น้อยๆ ในชีวิตประจำวันทุกวันหาได้ เพราะฉะนั้นอย่าลืมหาแรงบันดาลใจของตัวเองไว้ด้วยนะคะ
ใช่ เอาละค่ะผ่าน
ค่ะ